สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะประเด็นสังคมเช้านี้อยู่กับยุ้ยชมัยพรเห็นประเสริฐนะคะแน่นอนว่าในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เองก็มีการปรับตัวกันในหลายภาคส่วนโดยเฉพาะคนทำงานที่ต้องเปลี่ยนสถานะมาเป็นการ work from home นะคะซึ่งการทำงาน work from home หนึ่งในสิ่งที่เกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือการประชุมงานที่ยังต้องมีอย่างอ่อนต่อเนื่องนะคะแต่ว่าต้องเป็นการประชุมงานในลักษณะของออนไลน์ซึ่งพอในการประชุมออนไลน์การทำงานอยู่กับบ้านส่งผลต่อความเครียดอยู่หลายประการคุณผู้ชมบางทีอยู่บ้านไม่สามารถแยกเรื่องงานจากเรื่องส่วนตัวได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเวลางานที่ปกติเราไปทำงานเข้างานสักแปดโมงเช้าเลิกงานห้าโมงเย็นหลังจากนั้นก็เป็นเวลาส่วนตัวแต่พอทำงานใน work from home กลายเป็นว่าเวลางานเนี่ยมันถูกขยายไปเพิ่มมากขึ้นส่งผลต่อในเรื่องของความเครียดและความเหนื่อยล้ากันได้นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเรานะคะอยู่ในวิดีโอคอลกับเราแล้ววันนี้กับนักจิตวิทยาองค์กรคุณพิชาวีเมฆขยายหรือว่าคุณแวนคุณแวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแวนคะในช่วงนี้สถานการณ์ที่คนต้อง work from home กันในฐานะที่คุณแวนเองเป็นนักจิตวิทยาองค์กรค่ะมี feedback หรือว่าการตอบรับจากหลายๆคนที่ต้องปรับตัวทำงานอยู่บ้านยังไงบ้างคะ
ค่ะแน่นอนค่ะในช่วงแรกๆของการปรับตัว work from home นะคะ ก็ได้ยินกระแสว่า ดีจังชอบจังเลย เพราะว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่ แล้วก็บางคนเนี่ยก็ไม่ต้องตื่นเช้ามากนะคะ เพื่อที่จะเดินทางมาเผชิญกับรถติดประมาณนี้นะคะ แรกๆก็รู้สึกว่าสะดวกสบาย แล้วก็มีเวลาส่วนตัว แต่พอหลังๆค่ะ พอเริ่มทำงานที่บ้านมากขึ้น นานๆขึ้นนะคะ เริ่มเกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็เกิดความเครียดหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องของการอุปกรณ์เอ่ย สัญญาณอินเทอร์เน็ตเอ่ย หรืออุปกรณ์ที่จะสนับสนุนการทำงานต่างๆเนี่ย ก็เริ่มไม่สะดวกสบายเหมือนกับที่ทำงานออฟฟิศนะคะ ก็เริ่มมีภาวะของสุขภาพใจบางอย่างเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของความเครียดค่ะ
อ่ะแน่นอนนอกจากความเครียดในเรื่องของอุปกรณ์เนาะคุณแวนอีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของการทำงานในการทำงาน work from home อะค่ะที่ปกติไปเป็นพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนมันแตกต่างจากการ
อืม
work from home อยู่ที่บ้านยังไงบ้างคะ
คือปัญปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าการทำงานอยู่บ้านแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เอ่อ ถ้าหากว่าใครไม่ได้มีบริเวณบ้านที่กว้างขวางหรือมีพื้นที่สวนมากมายอย่างเงี้ยนะคะ การอยู่ในที่ที่จำกัดแคบๆเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดต่อกันหลายๆวันเนี่ยแน่นอนว่าต้องเริ่มเกิดความกดดันและก็ความเครียดขึ้นแน่นอนนะคะ หรือว่าบางบางครั้งเนี่ยอยากจะตั้งสมาธิทำงาน แต่ว่าอาจจะถูกรบกวนโดยสมาชิกในบ้าน อาจจะโดยน้องหมาน้องแมวนะคะ หรือว่าอาจจะมี food delivery มาหรือไปรษณีย์มาก็จะเป็นการรบกวนได้ค่ะ ประการที่สองนะคะ เวลาทำงาน work from home เนี่ย เริ่มมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ หลายๆคนอาจจะ เอ๊ะ ว่า เอ๊ะ มัน มันไม่น่าจะเป็นไปได้ การที่เราอยู่กับสมาชิกในครอบครัวหรือคนรักในที่บ้านเนี่ย ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงความสัมพันธ์ก็น่าจะดีขึ้น แต่มีงานวิจัยค่ะ พบว่าเกิดสถิติการหย่าร้าง แล้วก็ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าการอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประกอบกับ ความเครียดที่มันมารอบด้านนะคะ หลายๆด้านด้วยกันเนี่ย มันก็สะสมรุมเร้า ทำให้ต่างคนต่าง ชวนทะเลาะนะคะ เกิด คอนฟลิกต์ หรือความขัดแย้งได้ง่าย หรือว่าใครที่มีลูกที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ลูกก็ต้องเรียนออนไลน์จะทำยังไง คอมพิวเตอร์จะพอไหม สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะยังไง ทุกอย่างมันคือ มันคือความ เอ่อ มันคือความเครียดความกดดันทั้งหมดเลยนะคะ ที่ ที่ได้กล่าวมา รวมถึงอุปกรณ์อย่างที่เราพูดกันนะคะ ว่าอินเทอร์เน็ตจะยังไง จากเดิมที่เราไม่เคยมี Wi-Fi ที่บ้านมาก่อน ก็ต้อง อ่า จะเล่นอินเทอร์เน็ตทีก็มีสัญญาณจากมือถือ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะต้องออนไลน์แทบจะทั้งวันนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ปรินเตอร์เอ่ย อุปกรณ์จากที่เคยอยู่ออฟฟิศแล้วสะดวกสบาย เก้าอี้ โต๊ะทำงานทุกอย่างมันอำนวยความสะดวกให้เราทำงานได้ดีหมดเลย แต่ทีนี้พออยู่บ้านก็ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหตายละ มันทุกอย่างมันต้องเปลี่ยน บางคนเนี่ยต้องทำงานในห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โต๊ะรับประทานอาหาร ซึ่งอาจจะไม่ได้มีบริเวณที่ มีขอบเขตชัดเจนว่านี่คือออฟฟิศ นี่คือโซนทำงาน ก็อาจจะยิ่งเกิดความเครียดในหลายๆเรื่องได้ค่ะ ประกอบกับตารางชีวิตก็จะเริ่มยุ่งเหยิง เพราะว่าเวลากินก็อาจจะไม่ได้กิน
ค่ะ
เวลานอนก็อาจจะเริ่มดึกไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราทำงานเพลินอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้จริงๆแล้วทำงานที่บ้านฟังจากคุณแวนแบบนี้นี่เห็นภาพชัดเจนว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะคะแล้วโดยเฉพาะงานในบางภาคส่วนเนาะคุณแวนที่ต้องประชุมวิดีโอคอลหรือว่าประชุมผ่านซูมกันหลายๆชั่วโมงเลยค่ะภาพหนึ่งยุ้ยเห็นจากโลกออนไลน์เยอะมากจากเพื่อนอยู่ที่ทำงานออฟฟิศกันหลายคนนะคะก็คือจะแคปภาพหน้าจอตอนเช้าอ่ะนั่งประชุมกันที่หน้าจออยู่ที่บ้านกันแต่ละคนทีนี้ในลักษณะการประชุมวิดีโอคอลนานๆแบบนี้มันก่อให้เกิดความเครียดหรือว่าความเหนื่อยล้ากับร่างกายเราได้อย่างไรบ้างคะ
โอเคค่ะ ความเหนื่อยล้าที่เกิดจากการประชุมนานๆทั้งวันเนี่ยนะคะ มันขอแบ่งออกเป็นสามความเหนื่อยล้าหลักๆ ก็คือความเหนื่อยล้าแรกเนี่ยก็คือความเหนื่อยล้าทางด้านร่างกายนะคะ พอเราไม่ได้ขยับเขยื้อนตัวนานๆเนี่ย ร่างกายของเราก็จะเริ่มเมื่อยตึงถูกไหมคะ เรื่องออฟฟิศซินโดรมเอยอะไรเอย รวมถึงสายตาเราด้วยค่ะ เขามีงานวิจัยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจ้อง จอนานๆเนี่ยมันเกิดความเหนื่อยล้าทางสายตาได้ โดยเฉพาะเวลาที่เราประชุมแล้วเห็นหน้ากันเนี่ยค่ะมันมันเกิดความรู้สึกว่าเราเราต้องมี eye contact หรือจ้องหน้าคนที่เราประชุมตลอดเวลา มันยิ่งทำให้เรารู้สึกเครียดแล้วก็เกร็งมากขึ้นนะคะ ทางที่ดีคือเวลาเราประชุมเสร็จเนี่ยค่ะอาจจะต้องมีช่วงเวลาเบรกให้เราได้ขยับเขยื้อนร่างกาย แล้วก็ พักสายตาหันไปมอง ต้นไม้สีเขียวของต้นไม้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครอยู่คอนโดก็อาจจะมีต้นไม้เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คอยที่จะให้เราเนี่ยได้พักเบรกความเหนื่อยล้าจากสายตาจากร่างกายตรงนั้นบ้าง ความเหนื่อยล้าที่สองก็คือความเหนื่อยล้าทางด้านความคิดค่ะ เวลาเราประชุมเนี่ยนะคะ มันต้องใช้พลังในการฟังเยอะมาก สังเกตไหมคะว่าเวลาเราเราฟังอะไรนานๆเนี่ยเราเหนื่อย เราใช้พลังงานเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟังแล้วต้องคิดตาม ฟังคิดตามแล้วต้องโต้ตอบ จะโต้ตอบอย่างไร หรือฟังคิดตามโต้ตอบแล้วต้องตัดสินใจในบางเรื่อง ยิ่งต้องใช้พลังงานเยอะมากค่ะ ความเหนื่อยล้าของสมองของความคิดของเราเนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วยค่ะในการประชุมนะคะ แล้วก็มันก็ได้ยิน feedback ว่ายิ่งอยู่บ้านเนี่ยยิ่งสะดวกในการนัดประชุมประชุมถี่ขึ้นอีกนะคะ ก็จะยิ่งเหนื่อยมากขึ้น
อืม
แล้วก็ความเหนื่อยล้าที่สามคือความเหนื่อยล้าทางด้านอารมณ์แล้วก็จิตใจค่ะ เพราะเขามีงานวิจัยนะคะพบว่าเวลาเราประชุมแล้วเราเห็นหน้าตัวเองเนี่ยค่ะ เรามีแนวโน้มที่จะมองมองหน้าตัวเองมากขึ้น แล้ว มันก็จะเกิดความคิดที่ว่าเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง เอ๊ะหน้าเราเบี้ยวหรือเปล่า หน้าเราดำแสงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ นี่ยังไม่รวมถึงความเครียดในการที่เราจะต้องคิดเรื่องงาน สนทนาโต้ตอบเรื่องงานเนี่ยค่ะ มันก็เกิดความเหนื่อยล้าได้ทั้งร่างกาย ความคิดแล้วก็อารมณ์แล้วก็จิตใจเลยค่ะ
โอ้โห แล้วแบบนี้คุณแวนคะ งานเราก็ต้องทำค่ะ จะบอกว่าไม่ประชุมก็ไม่ได้ ยังไงก็ต้องทำอยู่ดี ทีนี้เราจะมีวิธีเรื่องของการลดความเหนื่อยล้าและความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจากการประชุมออนไลน์นานๆ หลายๆชั่วโมงยังไงได้บ้างอะคะ
คือตัวเราเองนะคะอาจจะต้องมีวินัยมากขึ้นด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งมันขอแนะนำให้ต้องจัดตารางเวลาของเราให้ดีค่ะ เวลาประชุมเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมีช่วงเวลาพักเบรกของเรา อาจจะต้องลุกขึ้นไปยืดเส้นยืดสาย หรือว่าถ้าในช่วงเวลาที่ไม่มีการประชุมอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องตั้งเวลาให้ตัวเองว่าทำงานสักชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง แล้วก็พักเบรกสิบห้านาที แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเนี้ยให้มีวินัยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราเราปล่อยให้ชีวิตยุ่งเหยิงเนี่ยความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยจะเริ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงในช่วงเวลาที่เบรกพักเบรกก็ต้องพักจริงๆแล้วขอแนะนำว่าต้องมีงานอดิเรก ทำนอกเหนือจากงานด้วยนะคะงานอดิเรกอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็จมดิ่งอยู่กับมันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อันนี้เป็นการส่งเสริมสุขภาพใจที่ดีมากเลยนะคะอันที่สองคือเวลาประชุมนานๆเนี่ยถ้าการประชุมไหนที่ไม่ได้เป็นทางการมากอาจจะขอว่าอ๋อ สลับว่าไม่เปิดกล้องบ้างได้ไหมนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ได้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น
อืม
สามารถจัดท่าทางในการประชุมของตัวเองได้มากขึ้น รวมถึงสามารถที่จะยืดเส้นยืดสายหรือบิดขี้เกียจในระหว่างประชุมได้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ก็ช่วยนะคะ แล้วก็รวมถึงการดูแลสุขภาพกายอื่นๆด้วยนะคะ นอนให้พอกินอาหารให้ที่มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็ผ่อนคลายบ้างค่ะ ก็จะช่วยได้มากขึ้นค่ะ
อ่าลองหาเวลาเรื่องของการผ่อนคลายและอย่าลืมว่านอกจากมีวินัยในการทำงานต้องมีวินัยกับการผ่อนคลายกับตัวเองด้วยใช่ไหมคะคุณแวนทีนี้ค่ะหลายๆคนที่ work from home เรายังคงต้องทำงานในสถานการณ์แบบนี้ต่อไปหลายคนคุณแวนคะคือเรามีบทบาทมากกว่าการเป็นพนักงานคนหนึ่งขององค์กรเนาะเราทำงานอยู่ที่บ้านเรามีบทบาทของความเป็นพ่อเป็นแม่หรือเรามีบทบาทของความเป็นลูกที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีบทบาทอีกหลายอย่างในชีวิตแล้วเมื่อต้องทำงานอยู่ที่บ้านแบบนี้จะมีวิธีการรับมือแล้วก็หาความสมดุลระหว่างการทำงานกับการอยู่กับครอบครัวอย่างไรให้มีความสุขและสมดุลบ้างคะ
ใช่ ก็ สามารถนำหลักการของการจัดตารางชีวิตนะคะไปไปใช้ได้เลยนะคะ เวลางานก็คือเวลางานเราก็ทำตัวให้เหมือนกับเวลาการทำออกไปทำงานตามปกติอะค่ะ เริ่มงานเวลานี้เลิกเวลานี้แล้วก็ต้องมีเวลาที่จะจัดสรรดูแลครอบครัวด้วย แต่ว่าการดูอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะก็จะยิ่งสะดวกกับเรามากขึ้น เวลาเรามีช่วงเวลาพักเบรกเราก็สามารถที่จะ เดินไปเล่นกับลูกได้นะคะ ไปเล่นกับน้องหมาน้องแมวได้ หรือไปทำกับข้าวทำอาหารให้คนที่บ้านได้นี่ก็เป็นการช่วยรักษาสมดุลนะคะชีวิตของเราอย่าลืมว่า งานก็คืองานนะคะแบ่งเวลาให้ชัดเจนแล้วก็เวลาส่วนตัวก็ต้องผ่อนคลายค่ะ
อืมทีนี้คุณแวนคะไม่ใช่สถานะแค่เฉพาะคน work from home เท่านั้นเนาะไหนๆเจอนักจิตวิทยาองค์กรอย่างคุณแวนทั้งทีขอถามถึงอย่างบางคนที่หลีกเลี่ยงลักษณะในการทำงานไม่ได้เนาะประสบการณ์ชีวิตเส้นทางชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ทำงานในบ้านไม่ได้ต้องออกไปทำงานนอกบ้านก็มีความกังวลใจในเรื่องของความเสี่ยงหรืออะไรหลายๆอย่างหลายๆประการเลยอยากให้คุณแวนช่วยนำเสนอเรื่องของข้อคิดหรือวิธีการคิดดีๆให้ผ่านพ้นในช่วงสถานการณ์นี้ไปได้หน่อยค่ะ
อืม ก็สิ่งสิ่งที่วันอยากจะฝากข้อคิดไว้นะคะก็คือว่าในตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องหันมายอมรับกับความเป็นจริงก่อนยอมรับว่ามันเปลี่ยนไปแล้ววิถีชีวิตของเราเนี่ยมันจะมันไม่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนแล้วแล้วบางเรื่องเนี่ยมันอยู่นอกเหนือจากการควบคุมของเราสิ่งที่เราทำได้แล้วก็จะทำให้เรามีความสุขก็คือยอมรับ กับมันยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็หาวิธีที่จะอยู่กับสิ่งเนี้ยให้เรามีความสุขแล้วก็สงบในใจมากขึ้นถ้าเราจำเป็นต้องออกไปทำงานนอกบ้านเราก็ต้องดูว่าเราจะป้องกันความเสี่ยงอย่างไรก็ทำตัวคือกำจัดปัจจัยที่จะทำให้เราเสี่ยงอะค่ะมากขึ้นนะคะแล้วข้อที่สองก็คือ ชีวิตเราอ่ะมีเรื่องเครียดมากพอละ ทุกวันเนี้ยเจอการเปลี่ยนแปลงงานเอ่ยความเสี่ยงเอ่ยเครียด ดังนั้นเนี่ยถ้าเรื่องไหนที่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องรับเข้ามาแล้วเครียดมากขึ้นเนี่ย ก็อย่าติดตามให้มาก หรือว่าอย่าอย่าไปรับความเครียดโดยไม่จำเป็นเข้ามาให้มากอะค่ะ แล้วข้อที่สามก็คือ อยากให้มีความหวัง อยากให้มีความหวังว่าสถานการณ์เนี้ยมันไม่ได้อยู่กับเราตลอด เดี๋ยวมันจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือในชีวิตข้างหน้าเนี่ย เอ่อมันจะต้องออกมาดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ การมีความหวังจะทำให้เราเรามีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตในแต่ละวันด้วยอะค่ะ ก็อยากจะฝากสามข้อนี้ไว้ค่ะ
ค่ะ เข้าใจในสถานการณ์พร้อมรับการปรับตัวแล้วก็อยู่อย่างมีความหวังเพื่อจะก้าวสู่ก้าวต่อไปหรือแม้เราอาจจะเจออะไรดีๆในระหว่างทางที่เรากำลังฝ่าฟันไปอยู่ก็ได้ใช่ไหมคะคุณแวน
ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ
ค่ะยังไงเช้านี้ขอขอบพระคุณนะคะนักจิตวิทยาองค์กรกับเราวันนี้คุณพิชาวีเมฆขยายคุณแวนขอบคุณคุณแวนเป็นอย่างสูงเลยค่ะมีโอกาสหน้ารบกวนใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เยี่ยมยินดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของประเด็นสังคมที่นำมาฝากกันค่ะคุณผู้ชมในช่วงสถานการณ์ที่ work from home แบบนี้บางทีคุณผู้ชมหลายท่านอยู่ที่บ้านนะคะอาจจะเห็นลูกๆหลานๆของท่านเนี่ยต้องทำงาน work from home อยู่กับที่บ้านบางทีความรู้ตรงนี้เองเราอาจจะทำให้สามารถที่จะเข้าใจคนในครอบครัวได้อย่างมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะจากนี้ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่นำมาฝากจากทั่วไทยติดตามกันต่อนะคะในช่วงสีสันวาไรตี้ค่ะ